ผู้บริโภคภาคใต้ยอดเยี่ยม
ก็ขอสวัสดีนะคะ พวกเราเครือข่ายองค์กรผู้บริโภค 46 องค์กรนะคะ เมื่อปีที่แล้วเรามี 41 องค์กร ตอนนี้เพิ่มมาอีก 5 องค์กรนะคะ จากหลายจังหวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดใหม่นะคะ น้องอัญยูที่มาเป็นพิธีกรร่วม <laughs> ถือว่าเป็นจังหวัดใหม่นะคะที่ มีสมาชิกองค์กรเพิ่มและเห็นวางแผนว่า จะจดแจ้งเพิ่มขึ้นอีก 4 องค์กรเพื่อเป็นหน่วยประจำจังหวัด <laughs> นะคะนี่จะแซงหน้าชุมพรหรือเปล่านะคะก็เป็นประเด็นที่อยากจะบอกว่าทุกปีนะคะเวลาเราจัดสภาผู้บริโภคภาคใต้ เราจะมีกระบวนการทำงานของแต่ละจังหวัดมาก่อน และแต่ละจังหวัดจะมีประเด็นเฉพาะของตัวเองนะคะ และก็การทำงานขององค์กรสมาชิกนะคะพวกเรา เราเชื่อบนพื้นฐานแบบจริงใจนะคะว่าพวกเราที่มานั่งอยู่ตรงนี้คือตัวแทนองค์กรนะคะที่เป็นองค์กรผู้บริโภคที่เข้มแข็งมีสมาชิก10 คนนะคะอย่างน้อยๆวันนี้ประชุมเสร็จต้องไปบอกเล่าให้เรารู้ว่าสมาชิก10 ท่านที่เป็นกรรมการองค์กรต้องรับรู้งานของสภาผู้บริโภคภาคใต้ และใน1 ปีเรามีการประชุมสภาผู้บริโภคระดับประเทศนะคะเราก็เชื่ออีกเหมือนกันว่าสมาชิกเราที่วันนี้ที่เป็นตัวแทนไม่ว่าจะเป็นประธานหรือผู้ประสานงาน จะลงกลับไปทำงานกับองค์กรสมาชิกและเครือข่ายในพื้นที่ ซึ่งนะคะวัตถุประสงค์ของเราวันนี้ค่อนข้างจะขยับไปไกล แต่จริงๆก็ยังไกลไม่ทันสถานการณ์ปัจจุบันเพราะสถานการณ์ปัจจุบันเป็น AI แล้วเนาะเราพูดแค่ดิจิตอลนะคะแต่ AI คือการที่เราถูกหลอกเราเจอปัญหาในการถูกหลอกสารพัดงานรับเรื่องร้องเรียนจากองค์กรสมาชิกปัญหาการหลอกออนไลน์นะคะโดยการใช้ AI หรือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะโดยท้องถิ่นที่จะมีกลไกการทำงานร่วมกันกับเรานะคะมีการถ่ายโอนอำนาจไปที่ระดับตำบลระดับเทศบาลหลายพื้นที่อาจจะได้รับเชิญไปเป็นกรรมการแล้ววันนี้เราจะมีประเด็นนี้ที่คุยกันค่ะเพราะนั้นสภาผู้บริโภคนะคะของภาคใต้เราจะมีทีมงานก็คือ Consumer Local Collaboration in the Digital Era นะคะเพราะนั้นในยุคดิจิทัลเราต้องทำงานกับท้องถิ่นอย่างไรนะคะนี่ก็เป็นเรื่องที่เราจะขยับไปในหลายเวทีที่ผ่านมานะคะสภาผู้บริโภคภาคใต้ได้จัดเวทีความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสภาผู้บริโภคจังหวัดหลายจังหวัดทำเวทีความร่วมมือกับในหลายจังหวัดเรามีการจัดอบรมหมอหนี้แบบเบ็ดเสร็จทุกคนเป็นหนี้บัตรเครดิตทุกคนเป็นหนี้นอกระบบทุกคนเป็นหนี้แอปออนไลน์เถื่อนนะคะหลายคนไม่ใช่ทุกคนนะคะเพราะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันว่าเรามีโอกาส ที่จะกลายเป็นผู้บริโภคที่มีปัญหาเพราะฉะนั้น การทำงานในการที่เราจะมาแลกเปลี่ยนกันนะคะซึ่งเป็นวัตถุประสงค์นะคะในปีนี้ มันไม่ขยับโอเค นะคะ อันนี้ไม่ใช่สไลด์ตัวนี้ สไลด์วัตถุประสงค์นะคะแต่ว่าทำให้เห็นดูนะคะว่า สไลด์ตัวนี้ก็คือ 46 องค์กรนะคะมีหน่วยงานประจำจังหวัดแล้วก็ 5 เครือข่ายองค์กรผู้บริโภคแล้วก็ 5 เครือข่ายจังหวัด 5 เครือข่ายองค์กรผู้บริโภคนี้เริ่มมีสมาชิกแล้วอีกสไลด์หนึ่งค่ะที่เป็นวัตถุประสงค์ค่ะตัววัตถุประสงค์มี2แผ่นเองนะคะ3แผ่นนะคะ แป๊บหนึ่งเพราะนั้นสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะธีมงานหลักอย่างที่บอกไปแล้วนะคะก็คือองค์กรท้องถิ่น จะจำได้ว่าช่วงที่กำลังเลือกอบจ.นะคะเลือกตั้งเทศบาลสภาผู้บริโภคหรือว่าเครือข่ายผู้บริโภคภาคใต้ได้จัดเวทีสำคัญเวทีหนึ่งนะคะที่เรียกว่า เวทีขับเคลื่อนขนส่งสาธารณะนะคะที่ทุกคนขึ้นได้โดยท้องถิ่นมีส่วนร่วมนะคะเพราะนั้นทีมงานนั้นทำให้เราได้ขับเคลื่อนจังหวัดภูเก็ตนะคะเป็นจังหวัดนำร่องเพื่อยกเป็นเมืองที่เป็นธรรมเพราะนั้นประเด็น Just City ก็มานะคะประเด็น AI ก็มีเพราะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์โดยรอบของเรานโยบายที่เป็นประโยชน์ของเราถ้าเราไม่ช่วยกันคิดนะคะถ้าพวกเราไม่ได้เป็นคนเสนอนะคะโดยผู้บริโภคเราก็จะทำให้เรากลายเป็นผู้รับนโยบายเฉยๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะช่วยคิด หรือว่าเราจะช่วยเสนอนโยบายจากพวกเราได้อย่างไรถ้าเราไม่ได้เติมเต็มข้อมูลหรือได้แลกเปลี่ยนกันนะคะสิ่งนี้นะคะเลยเกิดขึ้นว่าวัตถุประสงค์ค่ะ ข้อแรกเราคิดว่าเรามาทำงานเพื่อสร้างการรับรู้การทำงานของสภาผู้บริโภคนะคะหน่วยงานเขตพื้นที่หน่วยงานจังหวัดให้แก่องค์กรสมาชิกและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ องค์กรผู้บริโภคเป็นองค์กรที่ถูกจัดตั้งขึ้นนะคะโดยไปจดแจ้งผ่านสำนักปลัดสำนักนายกเพราะนั้นเราได้รับการรับรอง เราสามารถดำเนินการได้เป็นเครือข่ายมีกลไกการทำงานร่วมกันที่เรียกว่าหน่วยงานประจำจังหวัดและมีกลไกทำงานที่เรียกว่าหน่วยงานเขตพื้นที่เพื่อรวบรวมข้อมูลพวกเรานะคะไม่ใช่พูดแล้วก็ทิ้งไว้ในห้องนะคะหลายเวทีพูดแล้วทิ้งไว้ในห้องเราจะเก็บกลับไปนะคะกลับไปคุยในพื้นที่ทำอะไรได้บ้าง ถ้าทำอะไรแล้วอยากจะให้สนับสนุน เสนอเพราะนั้นวัตถุประสงค์ข้อที่2ค่ะเราจะระดมความคิดเห็นและข้อเสนอต่อการทำงานของสภาองค์กรของผู้บริโภคและแนวทางการทำงานคุ้มครองผู้บริโภคให้แก่องค์กรสมาชิกและภาคีเครือข่ายในพื้นที่ภาคใต้ ถ้าองค์กรสมาชิก มีศักยภาพเพียงพอ พัฒนาโครงการนะคะในการรับงบประมาณ หรือมีศักยภาพที่ล้นเกินมากกว่านั้น ไปของบทำงานเรื่องประเด็นผู้บริโภคในกองทุนสุขภาพท้องถิ่น ในหลายกองทุนที่เราสามารถทำงานได้ เพราะอะไรคะ เพราะสิ่งที่เราจะก้าวไป เราจะก้าวไปสู่เมืองที่ยั่งยืนสไลด์ถัดไปเลยค่ะ คอนเซปต์ หรือว่าหลักคิดค่านิยมองค์กรของเรา ซึ่งอาจจะยังไม่ได้ประกาศเป็นทางการนะคะ ก็คือ 5 ตัวนี้ค่ะ เวลาเราเรียกกันว่าเราจะเป็น อะไรดี ก็บอกว่า I เรานะคะ TCC คือสภาองค์กรผู้บริโภคเราจะซ่า ก็เลยอ่านเป็น ITCC ซ่านะคะ I นะคะ สิ่งนี้นะคะโดยรวมก็คือเพื่อผู้บริโภคเป็นอิสระเพื่อความยั่งยืนของสังคม สิ่งที่เราเรียกร้องเราไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำนะคะเราไม่ได้ทำให้ผู้ประกอบการรู้สึกเดือดร้อนทำไมเรียกร้องร้องเรียนอีกแล้วเราทำเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตทำเพื่อพัฒนาสินค้าและบริการเพราะนั้นทุกสิ่งมันต้องดีขึ้นนะคะเพราะนั้นการทำงานของพวกเราก็คือจะต้องมีการดำเนินการที่เป็นอิสระจากรัฐการเมืองธุรกิจพร้อมร่วมมือกับทุกฝ่ายในการคุ้มครองผู้บริโภค ตอนนี้เขากำลังจะเลือกนายกกัน <laughs> เรามีอะไรอยู่ในหัวไหมคะ เลือกนายกเสร็จอาจจะยุบสภายุบสภาเสร็จมีเลือกตั้งเรามีอะไรอยู่ในหัวไหมคะเราเป็นอิสระนะไม่ได้มีใครมาสั่งการเราได้นะคะเพราะนั้นสิ่งที่เกิดต้องเกิดจากการที่เราเป็นอิสระเราอยากจะบอกว่าผู้บริโภคอยากจะได้อะไรที่กรุงเทพทำสำเร็จแล้วนะคะ20 บาทตลอดสายเหลืออย่างเดียวพรบตั๋วร่วมนะคะหลายคนขึ้นกรุงเทพบ่อยๆอาจจะได้นั่งรถโดยสารสาธารณะหรือว่ารถไฟฟ้านะคะอันนี้คือเราอิสระนะคะที่ตัวนี้คืออะไรคะเราต้องทำงานน่าเชื่อถือเชื่อถือได้ สิ่งที่เชื่อถือได้คืออะไรคะเราเป็นองค์กรที่ได้รับการจดแจ้ง ทุกคนตรวจสอบได้ตรวจสอบได้ไหมมีบัญชีให้ตรวจสอบไหมนะคะองค์กรสมาชิกมีจริงไหมนะคะเชื่อถือได้จริงไหมนะคะยึดผลประโยชน์ของผู้บริโภคเป็นสำคัญ พูดอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ผู้บริโภคต้องถูกต้องแต่เราคิดว่าสิ่งนั้นกระทบกับผู้บริโภคไหมนะคะสถานการณ์ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นกระทบกับผู้บริโภคไหมควบรวม True dtac อินเทอร์เน็ตเสียเมื่อวานนี้เป็นไงคะแอปกรุงไทยใครโดนตัดเงินไปบ้าง มีไหมคะเงินหายไปเพราะอะไรเรียกร้องเขาไงคะอยู่เฉยๆเมื่อไหร่เงินฉันจะหายเงินนั้นฉันจะกลับมา แบงก์อะไรนะคะ กรุงเทพโทษที แบงก์กรุงเทพอีกไม่ฟ้อง <laughs> แบงก์กรุงเทพนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราควรจะเสนออะไรในการดูแลเงินของเราหรือแอปพลิเคชันตกใจนะบางคนตกใจมากนะคะอาจจะลงเป็นลมคาที่เลยก็ได้นะคะเงินหายไปไหนเพราะนั้นสิ่งที่เราจะเสนอเนี่ยเราต้องมีข้อมูลมีความรู้พอสมควร collective change นะคะต้องร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เหมือนอย่างวันนี้ค่ะ เชื่อว่าวันนี้จะทำให้เราสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ เราต้องเชื่อกันเองก่อนนะคะแล้วก็ sustainable สิ่งที่เกิดขึ้นอาจารย์ตามข่าวทั่วโลกนะไม่ใช่เพราะเฉพาะประเทศพี่น้องภาคเหนือน่านท่วมกี่ครั้งแล้วปีนี้นะคะอันนี้คือความยั่งยืนที่เกิดขึ้นต่างประเทศทั้งแผ่นดินไหวทั้งอากาศร้อนนะคะ แล้วก็ปากีสถานธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ละลายไม่เว้นแต่ละวันสิ่งที่เกิดขึ้นคนตายนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นแผ่นดินไหวตาย 1,700 ทุกวันนี้นะคะเราจะเจอสถานการณ์อย่างนี้เพราะนั้นถ้าเราไม่เห็นภาพใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นประเทศเราเองทางภาคเหนือภาคใต้ก็ต้องระวังไว้ตอนปลายปีนี้นะคะปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง Agility เราก็เชื่อว่า AI ที่มาใหม่นะคะหลายคนอาจจะไปเล่นแล้ว 3D นะ3มิติหุ่นยืนท่าเท่ดีไม่ดีทำเป็นอนุสาวรีย์ไม่รู้ว่าจะโดนหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวไปยังไง <laughs> อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ทุกคนพร้อมเล่นนะคะ ก็เลยเป็นเรื่องที่เราต้องบอกว่าสิ่งที่เราทำงานครั้งนี้เราทำให้พวกเราเท่าทันนะคะสร้างการเปลี่ยนแปลงและทำงานร่วมกับท้องถิ่นเพื่อให้คุณภาพชีวิตได้เมืองที่เป็นธรรมหรือ Just City นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าหน่วยงานประจำจังหวัดทำอะไรหน่วยงานเขตพื้นที่ทำอะไรแล้วก็เชื่อมโยงไปที่สภาและพวกเราที่เป็นองค์กรสมาชิกทั้ง 46 องค์กรนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นได้หน่วยงานที่มาในวันนี้ก็มาพร้อมสนับสนุนเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
ภาคใต้ทำอะไรเยอะแยะ เราต้องมาช่วยกันแสดงความยินดีนะคะ เราอาจจะต้องเลิกทำงานแบบปิดทองหลังพระ เราต้องทำงานที่จะบอกกับสังคมของคนในภาคใต้ว่านี่ไงคือพลังของผู้บริโภคภาคใต้นะคะดังนั้นวันนี้จะมาขอฟังด้วยจะมาขอร่วมแลกเปลี่ยนและมาเล่าเรื่องราวดีๆให้ฟังนะคะค่ะถือโอกาสเปิดการประชุมสภาผู้บริโภคภาคใต้ค่ะ
สำรวจถังก๊าซไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยจริงๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ถังก๊าซทุกท่านกลับไปดูที่บ้านไปดูถังก๊าซข้างถังถ้าถังก๊าซหมดอายุ เมื่อประมาณปี 67 65 66 นะคะแสดงว่าท่านได้รับถังก๊าซไม่ปลอดภัยเราจะเห็นว่าซัมซุงจอสีฟ้าไม่มีใครรับผิดชอบจนกว่าจะร้องเรียนมีกลุ่มร้องเรียนเราจะเห็นว่ารถเนต้านะคะไม่มีอะไรไม่ได้รับป้ายขาวนะคะหรือว่าไม่มั่นใจว่าจะส่งต่อดีไหมไม่มีใครช่วยเหลือเพราะนั้นสภาผู้บริโภคตอนนี้จับมือกับสคบนะคะในการจัดการนั้นการผลักดันสิ่งสำคัญก็คือเรื่อง Lemon Law นะคะอ่านในแผ่นพับได้นะคะ Lemon Law คืออะไรเราไปผลักดันเพื่อให้มีสินค้าที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นธรรมแล้วก็ไม่ชำรุดแล้วก็ได้รับการจัดการอันนี้คือนโยบายที่ขึ้นจากเวทีของ